โอ้โอ้ เป็นตะไลใช่ไหมที่นี่ อึ๊บโอ้ อึ๊บโอ้ โอ้เอาเอามันก็โดดหลายจังหวะเลยตอน โอ้ปาด
แถวนี้ล่ะเพราะว่าเพิ่นเอาอาหารให้มันกิน
ไม่ใจสลาที โอ้ เต็มพ่ออาญาเลย ปึ๊บปึ๊บ อาญาครับเสี้ยนหนุ่ยมานี่ ปึ๊บปึ๊บ
ลักซักขึ้นสูงมันก็โดดตามแล้วมากิน
เมื่อเดี๋ยวเขาก็มาดวกซื้อมามุยเดีย
เอามารุ่นของเซียนหนุ่ยพี่น้อง
อันนี้ปลาตะเพียนใหญ่ประโดด
ปึ๊บออกอีกแล้ว โอ้
ออกไปเพิ่นน้ำแน่ลูกเอาหมดทุกตัว
ออกหลายตัวแล้ว ป่วน
เอาขึ้นไม่ได้หรอก
เอาเอาลักซักให้พวกบุ้งขึ้นก้อนวะ โอ้โอ้ เป็นตะไลใช่ไหมที่นี่
ไปแล้ว สามสิบห้าเส้น สามสิบห้าเส้นผมไม่ลอยเมตร
หลายแถบปลาจีนนะ
ปลาตะเพียนบ่มึงเนี่ย เพราะมันแปลกจริงตามเขาว่าจะได้ปลาตะเพียน
นี่หอดลัก
ไปสดหน่อย
หาเส้นไปไปหลาย
เอาเอา ออกกันหลายตัวแล้วมันสิเหลือหลายพันไหนครับ
เรื่อยๆวิ่งมาปะเขาต่อยแดดออก เนี่ยปลาตัวเจ้าเจ็บถึงเลยเนี่ย นี่นะนี่ในตาโปโปเนี่ย ออกกล้องไร
ทั้งที่กับอัญญะที่ทั้งนี้ คุ้มไม่ครับ
สองทางนี่ละคุ้มไม่ได้หรอก มันคุ้นให้มันไหน
คนครับ โอ้โอ้โอ้โดด เบิ่ง สองดัง นี่ข้าวเดียว โดดอีกแล้วติ
ไม่ยังหนุ่ยรอดอยู่ลูก รอด
ไปศพหน่อยเถอะ มื้ออื่นบ้านไหนครับมื้ออื่น
เดินบาดแหว
โอ้บ้านแหว
เลยวัดไปเรื่อย
มีแต่แหนบ่ครับ
เป็นสะดุ้งใหญ่ครับ
โอ้
กับหมดทุกอุปกรณ์
ครับ
เดี๋ยวเด่นเลยเห็นปวดผืนนั่นแหละมาปวดผืนนี่แล้วนี่ตอนนี้กำลังเอาขึ้น
อึ๊บโอ้ อึ๊บโอ้ โอ้เอาเอามันก็โดดหลายจังหวะเลยตอน
เอ้ยมันหลอด
ปลาจีนเนี่ย
<laughs> ระวังปากแตกแล้วหนุ่ยเอ้ย
ทั้งนี้มีปลาจีนใหญ่ที่ทั้งนี้ มีแต่ปลาอีสบน้อย
เนี่ยเลิกๆเนี่ยอยู่ในชีวิตมันก็จกไปเลิกๆเลย
ไปได้ข่าวมาจะทางได้คือว่าบ่มีเช่นกะ เจ้าก็ได้เนาะ นี่หยัง ว่าเขาว่า
เออของปูนย้อนขาดย้อนจริง
ของปูน
มันขาดมันตึง
เมียนครับ
สวน
จริงสวน
เออว่าต้องไปน้องคุณเบิ้ลที
กุ้มกุ้มยังไงก็กุ้ม
กุ้มบักคักเลยนี่
ขาดหลายครับ
ไว้เดา
ต้องบ่หลายหรอก
ปล่อยออกน้ำหมอ
ตุ้มขึ้นมาโคกอยู่เด้อลูกขึ้นมาผลไง
จนแนวของที
เดือดลงน้ำตะกอน
โอ้ตะออกกับบ่หน่อยตัวนะตะออก
เงี้ยไงลุงกับย่านไม่ได้ไปกุ้มเลย
ตุ้มขึ้นมาโลดเสียงรู้เป็นเลี้ยงออกอย่างผู้จะต้องโคก ตุ้มเข้ามาโลด
เดี๋ยวนั่นจะกว่าเลย
สามโลร้อย สามโลร้อยเป็นไหน
สามโลร้อยไปสามโลร้อย
แต่พวกมีปากตัวแต่ดี
เดี๋ยวขึ้นได้บ่เปียง เราจะมีปลา
เราขึ้นไม่ได้ยี่เลย ขาใหม่ขาไหล
อุ้มขึ้นมาถึงโคกนี่อุ้มขึ้นแท้เลย
ครับ
เดี๋ยวขึ้นแท้เดี๋ยว
ว่าผมโคกแล้ว
เอาขึ้นมาถอดนั่นเลยจะออกกล้องวะ จะออกกล้องเหรอมามา
หินบ่หินไหลเลยนี่
หิน
เนี่ยมันจะไม่
นี่ละตัว ปลาอีสบหน่อย แต่ว่าสิบ่สู่ของเซียนหนุ่ยครับ
แหนบ่ฮอดพื้นนะ ลงปืนเลียนซ้อนหมด ข้างนี้ห้ากันนี่นะ ปูไปเบิด
โอ้ <laughs>
บอกว่าบ่ได้ถอยตื่นดึงถอยซื้อ
อืม
นี่ฮะมีแหลงมาอยู่พี่
ได้อยู่ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ ป่ามันออก อันเนี้ย <laughs> อืม ป่ามีหลายรุ่นเนาะตัวใหญ่ตัวน้อย
โอ้มันหลอดขึ้นจังเลย เดี๋ยวข้างงาม
ไม่หลายโพด นี่มันน้ำดีครับเนี่ย
กุ้ม อืม
เอา มารุ่นของเสี้ยนหน่วยพี่น้อง <laughs> โอ้อยู่นอกเหีย <laughs> มันคือบ่ออกมันฆ่าจังเด้ <laughs> คือบ่มีเงียงมีหยังพอดีฆ่า
อยู่ร้อย มันขวางกัน ขวางไม่ไร
ว่าสิอาญาบ่แม่นสิดี เดี๋ยวอาญาอยู่
<laughs> อัญญาตญา
ก็ได้อีก
ไม่ได้ซอยหรอกเด้อเขาปลูกใส่ต้นไม้ซื้อๆเด้อ
เอา
รถปลาออกไป ตุ่มก็สวนเสียบไปรถปลา
อ้าตุ่มว่าที่ได้คักๆได้สำนีทีเดียว
ปืนบ่ลง
เอารุ่นกันได้ยากครับ คุ้มค่าปันไหนครับตุ่มฟัง บัตรพันห้าตุ่มฟัง
มันน้ำแช่ไว้มันมา
โอ้ยระบบคุ้มค่า ขาดใจ
<laughs> โอ้ย มันออกหลายตัวแล้ว มันออกหลายตัวแล้ว ดูออกไม่หน่อยๆตัวเนาะ ปลาจีนส่วนหลาย โอ้ปลาด
แถวนี้ล่ะเพราะว่าเพิ่นเอาอาหารเนี่ยมันกิน
ไม่ใจสลาที โอ้ เต็มพ่ออาญาเลย <laughs> เมื่อหันว่ามันคักวันนี้คัก
เจ็บหอยจูบ
โอ้อีศพใหญ่ นี่มันยังคุ้มค่า มันยังคุ้มค่า
ถ้าได้สู้บาทบาทละซ้ำนี่ก็คุ้มคุ้มเลยเนาะ
<laughs> คุ้ม
อืม
ของแท้ยัง
เดี๋ยวออก
เต็มเผา
ได้เอาสิ
เอาออกทั้งตีนดิ ตีนเหีย
ไร
เออ
โอ้ต้องเขาต้องเอาแต่ทั้งเครื่องลงมา
มัน
เดียวจริง
เมียน
บาทเดียวสู้สิได้ ห่วยเร็วเดี๋ยวแหไปบ้านอีกแม่ ที่นี้ก่อนเนี่ย